สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Market Perspective episode ที่ สี่ ในหัวข้อจับชีพจรการลงทุนไตรมาส สี่ โอกาสอยู่ตรงไหน ใกล้เข้าสู่โค้งสุดท้ายเข้าไปทุกทีสำหรับการลงทุนปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นปีเสือดุ ที่เหตุการณ์ไม่คาดคิดเนี่ยหลายเรื่องกดดันราคาสินทรัพย์ต่างๆ ปรับลดลงอย่างรุนแรง ทั้งกรณีสงครามรัสเซียยูเครน ซึ่งนำมาสู่ภาวะเงินเฟ้อที่สูงจนน่าตกใจ และกระทบเศรษฐกิจในหลายๆมิติ ซึ่งในตอนนี้ต้องบอกว่าหลายๆปัจจัยเนี่ยกำลังเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนผ่านที่สำคัญ ทั้งภาวะเศรษฐกิจทิศทางเงินเฟ้อรวมทั้งนโยบายการเงิน ไตรมาสสี่ของการลงทุนมีอะไรที่รอเราอยู่บ้าง และที่สำคัญคือโอกาสการลงทุนอยู่ตรงไหน วันนี้ Market Perspective จะมาเจาะประเด็นนี้ให้ฟังครับ เริ่มจากภาพรวมเศรษฐกิจโลก ซึ่งจะเห็นได้ว่าปีนี้เนี่ยยังเติบโตได้ดี โดย ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยคาดว่าเศรษฐกิจโลกปีนี้จะเติบโตได้ถึง สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ และเติบโตแบบชะลอลงในปีหน้าเหลือ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้เลวร้ายนักนะครับ แต่ถ้าหากมาดูในรายประเทศเนี่ยพบว่าประเทศพัฒนาแล้วทั้งสหรัฐ ยุโรปมีแนวโน้มการเติบโตที่ชะลอตัวลงอย่างมีนัยสำคัญในปีหน้า ขณะที่ภูมิภาคที่เศรษฐกิจโลกต้องฝากความหวังไว้คือฝั่งเอเชีย ที่หลายประเทศเนี่ยยังมีแนวโน้มเติบโตได้ดีในอนาคต เช่น อินเดีย เวียดนาม ไทย และจีน ทั้งนี้หากมาดูในภาพแนวโน้มระยะอันใกล้ผ่านดัชนีชี้นำเศรษฐกิจที่สำคัญก็คือ ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อหรือ พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิต พบว่ามีสัญญาณชะลอตัว เพราะ พี เอ็ม ไอ เนี่ยมีแนวโน้มปรับตัวลดลงต่อเนื่อง โดยบางประเทศสำคัญอย่างจีนและกลุ่มประเทศยุโรปเนี่ยมีค่า พี เอ็ม ไอ ต่ำกว่า ห้าสิบ ด้วยซ้ำ ซึ่งหมายถึงเศรษฐกิจเนี่ยมีแนวโน้มชะลอตัว โดยถ้าเราสังเกตในช่วงครึ่งปีแรกที่ผ่านมา เศรษฐกิจหลากหลายประเทศเนี่ยเริ่มออกอาการชะลอตัวชัดเจนอยู่แล้วนะครับโดยเศรษฐกิจสหรัฐครึ่งปีแรกที่ผ่านมาเนี่ยได้เข้าสู่ภาวะถดถอยทางเทคนิค ซึ่งหมายถึงอัตราการขยายตัวของ จี ดี พี จากไตรมาสหนึ่งไปอีกไตรมาสหนึ่งเนี่ยติดลบต่อเนื่องกัน สอง ไตรมาส แม้เศรษฐกิจสหรัฐจะเริ่มมีแนวโน้มฟื้นตัวได้บ้างในครึ่งปีหลัง แต่ภาพรวมต้องถือว่าเศรษฐกิจสหรัฐยังคงมีความเสี่ยงในหลายมิติ ฝั่งยุโรปก็ดูแล้วน่าเป็นห่วง โดยที่มีความเสี่ยงที่เศรษฐกิจเนี่ยจะถดถอยสูงกว่าประเทศอื่นๆสาเหตุมาจากปัญหาด้านพลังงานนะครับ ซึ่งเป็นผลกระทบจากสงครามรัสเซียยูเครน ทำให้ระดับราคาพลังงานและอัตราเงินเฟ้อเนี่ยปรับตัวขึ้นรุนแรง กดดันการฟื้นตัวของการใช้จ่ายภาคเอกชน คงต้องจับตาดูในช่วงฤดูหนาวปลายปีนี้ว่าจะมีพลังงานเพียงพอหรือไม่ และจะกระทบเศรษฐกิจแค่ไหนนะครับ ส่วนจีนก็ยังมีปัญหาภายในประเทศนะครับ ทั้งภาคอสังหาริมทรัพย์ และการใช้นโยบายซีโร่โควิด ซึ่งทางรัฐบาลเองเนี่ยก็พยายามจะออกนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจต่อเนื่องนะครับ ทั้งการเงินและก็การคลัง แต่ยังคงต้องใช้เวลาในการฟื้นตัวอยู่ดี นอกจากนี้ความเชื่อมั่นผู้บริโภคทั่วโลกตอนนี้ปรับลงต่อเนื่องนะครับจากเงินเฟ้อที่เร่งตัวและการเริ่มตึงตัวของนโยบายการเงินก็ต่อเนื่องด้วยนะครับก็เป็นปัจจัยสำคัญที่กระทบเศรษฐกิจให้ชะลอตัวลงในช่วงไตรมาสสี่โดยภาพรวมต้องบอกว่าแนวโน้มเศรษฐกิจโลกเนี่ยในระยะสั้นดูไม่ค่อยดีนักกลับมาดูที่เศรษฐกิจไทยต้องบอกว่ามีแนวโน้มเติบโตได้ดีสวนทางกับเศรษฐกิจโลกนะครับภาพครึ่งปีแรกของเศรษฐกิจไทยเนี่ยฟื้นตัวได้อย่างช้าๆนะครับโดยได้รับแรงหนุนจากการบริโภคภาคเอกชนและการฟื้นตัวของการท่องเที่ยว แนวโน้มครึ่งปีหลังโดยภาพรวมเนี่ยคาดหวังได้ว่าน่าจะดีกว่าครึ่งปีแรก โดยเครื่องยนต์หลักแน่นอนว่ายังคงเป็นการท่องเที่ยวนะครับเราเห็นเรื่องของการฟื้นตัวต่อเนื่องของจำนวนนักท่องเที่ยวในช่วงที่ผ่านมา เนื่องจากมีการผ่อนคลายมาตรการควบคุมการเดินทางนะครับทั้ง Test and Go แล้วก็ Thailand Pass นอกจากนี้ไตรมาสสี่เองก็เป็นช่วงที่ High Season ของการท่องเที่ยวด้วยรวมทั้งการบริโภคในประเทศตอนนี้ก็เริ่มมีกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่กลับมาใกล้เคียงกับช่วงก่อนเกิดโควิดแล้วนะครับโดยภาพรวมต้องถือว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยมีแนวโน้มที่ดีทีเดียวในไตรมาสสี่ปีนี้ มองไปข้างหน้าทิศทางการลงทุนไตรมาสสี่มีหลายปัจจัยสำคัญที่กำลังเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนผ่านและกระทบกับการลงทุนโดยประเด็นที่สำคัญที่ต้องจับตามีอยู่สี่เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือเงินเฟ้อเนี่ยผ่านจุดสูงสุดไปแล้วหรือไม่แน่นอนว่าเงินเฟ้อเนี่ยเป็นประเด็นใหญ่ในปีนี้และเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อการลงทุนสองก็คือนโยบายการเงินเข้มงวดผ่านจุดสูงสุดไปแล้วหรือไม่โดยโฟกัสหลักของนโยบายการเงินตอนนี้ก็อยู่ที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะครับจะส่งสัญญาณอย่างไรซึ่งจะกระทบต่อนโยบายการเงินของประเทศอื่นๆทั่วโลกด้วยเช่นกันนะครับ ประเด็นที่สามคือเหตุการณ์สำคัญในช่วงไตรมาสสี่ที่จะส่งผลกระทบต่อการลงทุนเป็นวงกว้างมีอะไรบ้าง และสำคัญที่สุดคือโอกาสการลงทุนอยู่ตรงไหนในภาวะที่มีความไม่แน่นอนทางการลงทุนสูง การเลือกลงทุนอย่างคัดสรรเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับแนวโน้มเงินเฟ้อต้องบอกว่ากำลังจะกลับทิศ หากเราดูจากรูปเนี่ยตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับอัตราเงินเฟ้อทั่วโลกได้ปรับขึ้นมาอย่างต่อเนื่องปัจจุบันเนี่ยในหลายประเทศเนี่ยเริ่มหาจุดสูงสุดของเงินเฟ้อเจอแล้วนะครับ โดยหากดูจากการคาดการณ์เงินเฟ้อที่สำรวจโดยบลูมเบิร์กเนี่ยเป็นเส้นประนะครับพบว่าแนวโน้มเงินเฟ้อเนี่ยแบบปีต่อปีของประเทศแกนหลักของโลกไม่ว่าจะเป็นสหรัฐจีนและญี่ปุ่นเนี่ยล้วนมีแนวโน้มที่แตะระดับสูงสุดไปแล้วและกำลังจะค่อยๆปรับลดลงนะครับซึ่งมีสองเหตุผลสำคัญนะครับหนึ่งก็คือราคาพลังงานรวมถึงสินค้าโภคภัณฑ์ตอนนี้กำลังปรับเริ่มปรับลดลงแล้วก็ชะลอตัวลงตามเศรษฐกิจโลกนะครับ และสองเนี่ยก็คือเป็นผลมาจากฐานเงินเฟ้อที่สูงขึ้นในช่วงไตรมาสสี่ปีที่แล้วนะครับหรือเรียกว่า base effect ที่ทำให้เงินเฟ้อในช่วงที่เหลือของปีเนี่ยมีโอกาสค่อยๆปรับลดลงได้สำหรับภาพเงินเฟ้อของไทยก็เชื่อว่าน่าจะผ่านจุดสูงสุดไปแล้วเช่นกัน มีเพียงเงินเฟ้อฝั่งยุโรปนะครับที่ยังคงน่าเป็นห่วงโดยเงินเฟ้อเนี่ยยังทำจุดสูงสุดใหม่ต่อเนื่องและยังไม่ชัดเจนว่าอัตราเงินเฟ้อในยูโรโซนเนี่ยจะถึงจุดสูงสุดแล้วหรือไม่ เมื่อถึงฤดูหนาว มาถึงเนี่ยค่าใช้จ่ายด้านพลังงานของทางยุโรปเนี่ยรวมถึงค่าไฟก็จะสูงขึ้นนะครับก็เป็นจุดเสี่ยงสำคัญของเงินเฟ้อยุโรปนะครับ แนวโน้มเงินเฟ้อที่กำลังเปลี่ยนทิศเนี่ยคงต้องจับตากันต่อว่าธนาคารกลางสหรัฐจะส่งสัญญาณอย่างไรต่อทิศทางเงินเฟ้อเมื่อมีแนวโน้มที่จะปรับลงนะครับท่าทีล่าสุดของคุณเจอโรมพาเวลประธานเฟดยังคงย้ำท่าทีการปรับขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่องและคงดอกเบี้ยไว้ในระดับสูงให้ยาวนานเพียงพอเพื่อทำให้มั่นใจได้ว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะปรับลดลงมาอยู่ที่ระดับเป้าหมายที่ สองเปอร์เซ็นต์ โดยประเด็นที่ต้องจับตาต่อจากนี้ก็คือเรื่องของระดับดอกเบี้ยสูงสุดที่เฟดจะไปให้ถึงในรอบวัฏจักรนี้คือเท่าไหร่นะครับโดยที่ตลาดเองเนี่ยก็ประเมินไว้ว่ามีโอกาสปรับขึ้นไปถึง สี่จุดสองห้า ถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวและอีกประเด็นหนึ่งก็คือเฟดจะคงดอกเบี้ยไว้ที่ระดับสูงสุดไว้นานแค่ไหน แน่นอนว่าถ้าขึ้นดอกเบี้ยยิ่งสูงและยิ่งคงไว้ยิ่งนานเนี่ยก็จะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจสหรัฐให้ชะลอตัวลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้และย่อมสร้างความผันผวนให้กับการลงทุนทั่วโลกเช่นกัน สำหรับเหตุการณ์สำคัญในช่วงไตรมาสสี่ปีนี้ มีน่าสนใจสองเรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือการเลือกตั้งกลางเทอมสหรัฐนะครับที่จะจัดขึ้นในวันที่แปดพฤศจิกายนนะครับโดยที่การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยจะเลือกตั้งทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบห้า ที่นั่งนะครับแล้วก็มีการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาประมาณหนึ่งในสามนะครับก็คือสามสิบสี่ที่นั่งจากหนึ่งร้อยที่นั่งซึ่งแนวโน้มความนิยมของประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับหลังจากที่มีการผ่านกฎหมายที่เรียกว่า Inflation Reduction Act นะครับมูลค่า สี่จุดสาม แสนล้านดอลลาร์ซึ่งเป็นการลงทุนด้านพลังงานสะอาดครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐหลังจากนี้เราน่าจะได้เห็นการปรับกลยุทธ์ในการหาเสียงเลือกตั้งที่เข้มข้นมากขึ้นนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือการประชุมสมัชชาใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์จีนครั้งที่ ยี่สิบ นะครับซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สิบหก ตุลาคม โดยการประชุมเนี่ยก็จะจัดขึ้นทุกๆห้าปีนะครับเพื่อเป็นการกำหนดตัวผู้นำแล้วก็บรรดาผู้บริหารพรรคคอมมิวนิสต์ชุดใหม่ที่จะขึ้นมาดำรงตำแหน่งในวาระต่อไป รวมทั้งการกำหนดนโยบายการบริหารประเทศในช่วงห้าปีข้างหน้านะครับเช่นนโยบายเศรษฐกิจสังคมวิทยาการและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ โดยภาพรวมเนี่ยต้องบอกว่าทั้งสองเหตุการณ์ในเชิงสถิติ มักจะเป็นผลกระทบเชิงบวกต่อตลาดหุ้นนะครับทั้งนี้เนี่ยหากท่านใดต้องการทราบรายละเอียดการวิเคราะห์ประเด็นนี้เพิ่มเติมเนี่ยสามารถย้อนไปรับชมได้ใน Market Perspective episode ที่สามหัวข้อ สองมหาอำนาจสองจุดเปลี่ยนการลงทุนครึ่งปีหลังได้นะครับ เราเห็นกันแล้วล่ะว่าเศรษฐกิจโลกเงินเฟ้อรวมทั้งนโยบายการเงินเนี่ยกำลังเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนผ่านที่สำคัญคำถามคือโอกาสการลงทุนอยู่ตรงไหน ในภาวะที่การเปลี่ยนแปลงกำลังเกิดขึ้นซึ่งแน่นอนว่าจะกระทบให้การลงทุนมีความผันผวน สำหรับการเลือกลงทุนในตลาดหุ้นในสถานการณ์ที่มีความไม่แน่นอนสูงเนี่ยเราแนะนำให้พิจารณาสองปัจจัยสำคัญในการลงทุนนะครับหนึ่งก็คือ valuation นะครับต้องไม่แพงนะครับเพื่อจำกัด downside risk สองก็คือต้องพิจารณาโอกาสการเติบโตของกำไรในอนาคตด้วยนะครับซึ่งหากดูจาก valuation หรือว่าความถูกแพงผ่าน พี อี ล่วงหน้า สิบสอง เดือนเนี่ยจะเห็นได้ว่าตลาดหุ้นที่มีค่า พี อี ต่ำนะครับเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆก็คือตลาดหุ้นจีนดัชนี ซี เอส ไอ สามร้อยเนี่ยมี พี อี เพียงแค่ สิบเอ็ดจุดเก้า เท่านะครับและก็ตลาดหุ้นเวียดนามผ่านดัชนี วี เอ็น Index เนี่ยมี พี อี แค่เพียง สิบจุดสี่ เท่าแค่นั้นนะครับ ซึ่งถือว่าน่าสนใจเมื่อเปรียบเทียบกับตลาดหุ้นสำคัญอื่นๆที่มี พี อี ที่แพงกว่าพอสมควร ทั้งนี้เนี่ยหากพิจารณาเฉพาะมิติของความถูกแพงอย่างเดียวก็คงไม่พอนะครับ อาจจะต้องพิจารณาเรื่องของศักยภาพของการเติบโตในอนาคตด้วย โดยหากดูจากโอกาสการเติบโตกำไรของดัชนี ซี เอส ไอ สามร้อย เนี่ยตลาดหุ้นจีนเนี่ยมีโอกาสเติบโตได้ในปีนี้ประมาณ เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถือว่าไม่ได้สูงมากนัก เนื่องจากการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีน แต่มีโอกาสจะฟื้นตัวได้ดีในปีหน้า ซึ่งจะเติบโตได้ถึง สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถือว่าค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียว แต่ก็ยังมีความเสี่ยงหลายด้านนะครับสำหรับหุ้นจีนโดยเฉพาะมาตรการ Zero Covid ที่ยังคงต้องรอจุดเปลี่ยนสำคัญก็คือวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ของจีนนะครับที่คาดว่าน่าจะพัฒนาสำเร็จและสามารถใช้ได้จริงภายในปีนี้ อีกตลาดหุ้นหนึ่งก็คือดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับก็คือตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยนอกจากจะมี valuation ที่ไม่แพงแล้วเนี่ยโอกาสการเติบโตของกำไรก็ถือว่าดูดีทีเดียว โดยกำไรของดัชนี วี เอ็น Index ตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยมีโอกาสเติบโตในปีนี้ได้ถึง สิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับและมีโอกาสเติบโตต่อเนื่องได้ในปีหน้าเนี่ยถึง สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าค่อนข้างน่าสนใจเช่นกัน แต่ตลาดหุ้นเวียดนามก็ยังมีความเสี่ยงที่ต้องจับตาด้วยเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเข้ามาจัดระเบียบตลาดหุ้นของภาครัฐนะครับแล้วก็มีความผันผวนของตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยอาจจะสูงกว่าตลาดหุ้นอื่นนะครับเนื่องจากนักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นนักลงทุนรายย่อยนะครับ อีกทางเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจในการลงทุนก็คือ REIT นะครับหรือว่ากองทุนอสังหาริมทรัพย์ในไทยแล้วก็สิงคโปร์นะครับเนื่องจากหากดูจากอัตราเงินปันผลเนี่ยถือว่าน่าสนใจนะครับปัจจุบันเนี่ย REIT ของไทยเนี่ย dividend yield อยู่ที่ระดับ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับในขณะที่ REIT ของสิงคโปร์เนี่ยอยู่ที่ระดับ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็มีปัจจัยหนุนสำคัญก็คือกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่กลับมาสู่ภาวะปกติมากขึ้นนะครับจากการผ่อนคลายมาตรการควบคุมโรคแล้วก็การเปิดประเทศแนวโน้มนี้เนี่ยจะส่งผลดีต่อการทำกำไรของกลุ่ม REIT ที่ก่อนหน้านี้ได้รับผลกระทบจากโควิดค่อนข้างหนักนะครับมีการปรับลดค่าเช่าไปรุนแรงนะครับแต่ตอนนี้ค่าเช่ากลับมาใกล้ๆระดับเดิมละแล้วก็มีอัตราการเช่าเนี่ยที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกันนะครับ อีกทั้งระดับราคาของ REIT ของทั้งสองประเทศเนี่ยก็ยังไม่ได้ฟื้นตัวเต็มที่นะครับเนื่องจากการเปิดเศรษฐกิจเนี่ยเพิ่งเริ่มมาไม่นานนักนะครับนอกจากนี้เนี่ยการลงทุนในกองทุน REIT เองเนี่ยก็สามารถที่จะใช้กระจายความเสี่ยงในพอร์ตได้ดีด้วยเช่นกันนะครับและนี่คือบทสรุปของกลยุทธ์การลงทุนสำหรับ episode นี้นะครับเรามองความผันผวนเนี่ยเป็นโอกาสสำหรับลงทุนในตลาดหุ้นที่มี valuation ไม่แพงและมีโอกาสเติบโตได้ดีในอนาคตอย่างตลาดหุ้นจีนแนะนำทยอยสะสมกองทุน B จีน อี คิว นะครับที่ได้ประโยชน์จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีนและตลาดหุ้นเวียดนามที่เศรษฐกิจเติบโตสูงต่อเนื่องแนะนำทยอยสะสมกองทุน B เวียดนามนะครับรวมทั้งเราก็แนะนำทยอยสะสมกองทุน บี ไอ อาร์ เอฟ โอ เอฟ ที่มีนโยบายลงทุนใน REIT ของไทยแล้วก็สิงคโปร์ด้วยนะครับที่มีอัตราเงินปันผลสูงแล้วก็ได้ประโยชน์จากการเปิดเศรษฐกิจของไทยแล้วก็สิงคโปร์และนี่คือทั้งหมดของ Market Perspectives episode นี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังและพบกันใหม่ใน episode หน้าสวัสดีครับ